ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี โอปอ พารวยเนาะค่ะเนาะ สิพา เอฟ ซี มาย้ำโค้งสุดท้ายพระเขมรนะคะ ค่ะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องนำเนาะค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางที่ดีจากทางช่องค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
บิณฑบาตมา ไปบิณฑบาตมาเพิ่นเลยอยากมาเฮ็ดกุ
อ๋อ นมัสการค่ะปู่
เออเอาสาธุเจริญพรจ้ะ
อ่าหัวยินข่าวว่ามีญาติโยมเพิ่นเอาไม้มาถวายบ่ค่ะ
เออว่าจั่งซั้นล่ะเห็นไปบิณฑบาตน้อไปบิณฑบาตในบ้านเพิ่นว่ามันมีเหล้าเก่าอยู่จะไปเฮ็ดเถียงนาก็เฮ็ดบ่ได้ว่าซั้น
โอ้เหล้าเก่า
เออไปเฮ็ดเรือนก็เฮ็ดบ่ได้ว่าซั้นเออก็ซั้นก็แก่ไปวัดเด้อเป็นหยังมันเป็นอยู่วัด
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสิเอาไปสร้างกุฏิไว้ถ้ามีหมู่พระเพิ่นมาอยู่นำหั้นเนาะ
อืม ค่ะ
ถ้ามีหมู่พระเพิ่นมาอยู่นำก็เลยบอกเพิ่นแก่มาไว้วัดก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าจ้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 าบ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวสิแก่ไปวัดว่าซั้น
ค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นกำลังมาพอดีเด้อเอาเอาไป
ค่ะสาธุค่ะ
เออเจริญพรจ้ะ
ค่ะก็เสียงดังแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ารถไถกำลังแก่ไม้เข้ามาเนาะค่ะ ก็มีสายบุญสาย เอฟ ซี เพิ่นถวายเหล้าเก่านะคะ เป็นไม้เก่าแล้วก็ อุปกรณ์ในการเพิ่นรื้อออกมาแล้วบัดนี้ พระ ปู่เขมรเพิ่นก็เลยขอบิณฑบาตมาไว้วัดเพื่อจะสร้างกุฏิเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ก็อนุโมทนากับสายบุญสาย เอฟ ซี เด้อค่ะ อ่า มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาย้ำโค้งสุดท้ายพระสายเขมรเนาะ ค่ะ เพิ่นก็ อนุโมทนาบุญสาธุกับ เอฟ ซี ที่ได้ถวายไม้เนาะค่ะ เป็นไม้เหล้าเก่าเพิ่นว่าค่ะ เอฟ ซี เสียงดังแน่เนาะค่ะเนาะนี่คือบรรยากาศ การขนไม้มาถวายแล้วก็มาสร้างเนาะค่ะ ค่ะ จุดด้านในนี่ก็คือเพิ่นจะ สร้างกุฏนะคะ เพิ่นก็ได้ขนไม้ขนหยังเตรียมมาแล้วค่ะ แอดมินก็พาชมบรรยากาศก่อน เข้าไปย่ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะสิฟังตัวเน้นๆของปู่เขมร ว่าเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะในงวดนี้ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ เข้ามาทางในกับบรรยากาศว่างเว้งเนาะค่ะก็ อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านขอโศกขอหมานเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างน้ำปูเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สิพาเข้าไปย่ำปู โค้งสุดท้ายนะคะว่าสิเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ
มันได้แก้ใหม่ซึ่งสินะ
นี่ล่ะเพิ่นเอาร่องหกเพิ่นเอาร่องหกเอ้ยเพิ่นเอาไอ้นั่นมาสวดกันเมื่อคืนนี่เอา เงินห้าง เอาเงินห้างมาสวดเอาตัวนี้ ไอ้ร่องหกเพิ่นไปซื้อกันแล้วมันเต็มแล้วซื้อบ่ได้ดอกขึ้นน่ะอย่าไปซื้อมัน เพิ่นเอาเงินห้างมาสวด อาจารย์ก็ได้ตีไปอยู่ในนี่ละนี่นี่นี่ เก้าห้าศูนย์อาจารย์ตีเอาอยู่ในนี่ละ
เก้าห้า
เออบ่ได้โปรทั้งอื่นซึ่งนี่ก็เต็มแล้วนี่ เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหกนี่ก็เต็มแล้วมันไปบ่ได้ดอก
กามา
ปากกาบ่ได้มาว่ะ
อยู่ในรถยางขึ้นไปเอามา
โอ้ยไป
ไม่ต้องไม่ต้องไลฟ์พูดปากกาอยู่
อืม
เอามาสีไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนั่นมันกระดาษนี่อยู่เดี๋ยวเอาไปเอาให้
กระดาษเอากระดาษ
สรุปแล้วไปสรุปเลย
ค่ะ
เนี่ยเราไปสรุป
แต่มันก็ชอบอยู่แล้วครับเลข
มักบ่คือจันจันต้องเตียงนี่สิมักนำบ่เนาะ
มักครับมักเพราะว่า
มักนำอาจารย์เขมรบ่
เพราะว่ามันเข้ากับเลขผมผมก็มัก่
แน มาที่บ่ออกบ่ฮู้ซั่นเออแสดงว่าก็สิออกตัวเนาะมันบ่
เข้ากับเลขผมเนี่ย ครับออกออกเขาเลขผมอยู่
เออ
เห็นพ่อพูนะ
เดี๋ยว ช่องจันตรงเตียงเนี่ยมาสนับสนุนช่วยอาจารย์ใช้เขมรด้วยเด้อ ฮะ
หนึ่งสอง
อย่าไปหลายตัวช่วงพอบ่ต้องไปหลายตัวเอาตัวใดที่จุไปเอาแต่ตัวนี้พอคันไปพุ่นเฮามันทุนหน่อย
เก้า เก้า
คันที่
เก้าห้า
คันที่ซื้อตัวเดียว คันที่ซื้อตัวเดียว
เก้าห้า
ซื้อเจ็ดสองสองเจ็ด คันเฮาทุนหน่อย ข้างบนก็ซื้อสี่แปดแปดสี่แค่นั้นคือไป เฮาคือไปเขียนสี่แปดอาจารย์ให้แปดสี่ว่าแม่นบ่
เธอมันถือเอาเขียนทั้งสองอย่างเหรอ
ฮะ
เออเพิ่นกลับเอา
ฮะ
กลับเอา
เอ๊ะ
เพิ่นกลับเอา
กลับอ่ะกลับเอานำครับมันเป็นตัวกลับจ้ะ
ค่ะ
วงกลมไม่พร้อมตัวใดอาจารย์วงกลมตัวใดให้กับวงกลมเอา
แปดสี่ที่อาจารย์
เออถึกแล้วนะถึกแล้ว
เออก็คือคือในความรู้สึกกันล่ะแต่เราก็กลับเอานำ บอกเอาแต่ปูนปานมาเบิดปัว
ฉีกเอามาให้น้องเขียนน้ำแน่
เอา เอาแต่ปูนมา
กระดาษได้มีบ่ มาให้ฉีกเอา ฉีกอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเขียนเลย เบิด
เบิกทรัพย์ด้วยกัน
ค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับปูสายเขมรเนาะค่ะเนาะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ฟันธงนะคะสองแปดสามแปดสองเจ็ดสามเจ็ดนะคะ
เอาหมากไปพาใส่
เลขล่างเนาะค่ะสำหรับเลขบนเป็นเก้าห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะค่ะ
เอาเอาอีกไปพาหมากหมากไปพา
เนาะเก้าห้าศูนย์เนี่ยเนาะค่ะปู
อืมอืม
เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่ หนึ่งศูนย์นะคะ เด่นสี่ร่องหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ส่วนเด็กล่างสีวิ่งเจ็ดกับแปดนะคะ
ลองเบิ่งงวดที่ยี่สิบสามเราสิเข้าให้เราบ่
อืมงวดที่
ยี่สิบสามงวดนี้เด้บัดน้อ
ยี่สิบสามงวดนี่เนาะค่ะ
จ้ะมันสิเข้าให้เราบ่ยี่สิบสามงวดนี้เอ้าบอกไปนำเพื่อความย้ำกัน ยี่สิบสามงวดถูกแต่เลข <laughs> อ่ะให้พากันเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้ออ่ะ เอฟ ซี แอดมินอวกตนพ่อแม่ญาติโยมเฮาสายบุญเฮาเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งมันมีสิทธิ์มีเข้ามีสิทธิ์มีหลุดอืมที่มันเข้าซุงวดก็บ่แม่นแต่ว่างวดนี้ก็มันเข้าเข้าคือเก่าหั้นล่ะงวดนี้ก็ได้บ่หนีดอก
ห้าสอง
เขาคือเก่านั่นล่ะ
รัฐบาลเพิ่นก็สงสารเราอยู่ก็เราสิสร้างสิแปลงวัดวาอารามเนาะแม่นบ่เออ
ห้าสองห้า
หม้องใดมันเจริญแล้วเราก็ค่อยพิจารณาเอาหม้องมันบ่มีเราก็เบิ่งช่วยกันก็คือจั่งเห็นน่ะคือจั่งโยมพ่อโยมแม่มาเห็นน่ะจ้ะเออจั่งเราเห็นเอานั่นน่ะอันใดเราก็คอยอุดหนุนกันเอาคันอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็มามื้อนี้ก็มาแต่หนองคายพู้นน่ะมื้อหนึ่ง
ห้า สาธุถือเด้อแม่ถือให้ผู้ขาได้เด้อ
มาแต่เออ
สาธุพอได้ใส่หนี้ใส่สิน
มาแต่หนองคาย มาช่วยกันช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้าง
เอาเพิ่นไม่แห้งดอก
หนองคายออกไปชุดหนึ่งมั้ง <laughs> ออกไปมาแต่ไสคือสุโพนพิสัยสุ
โพนพิสัยนำครับ
คนวิสัย
โพนพิสัยเออเพิ่นมาแต่โพนพิสัยมั้ง
โพนพิสัยกลุ่มหนึ่ง
คนวิสัยไปแล้ว
โพนพิสัยกลุ่มหนึ่งแล้วก็หนองคายอีกกลุ่มหนึ่งครับ
ไปแล้วเพิ่นก็มาแต่เช้าพู้นน่ะ อา
อันนี้ข้าวมาจากไสนี่ค่ะ
อันนี้
ข้าวซ่องไหน
ประจำ
แถวนี้
<laughs> ค่ะ
ตาม
พระ
นั่น
อาจารย์
อาจารย์
แท้ๆกับท่องใสพระรวยครับ
เก่งจังวะ
พระอาจารย์ซื้อไว้จังไหนเจ้าค่ะ
เก่งแต่
สายเขมร
อันนี้ได้
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์วัดป่าสายเขมรจ้ะ
สายค่ะแม่
เออจ้ะอาจารย์วัดป่าสายเขมร
ใช่ค่ะแม่น
วัดป่าซื่อๆก็ได้ดอก
เอาเขมรน่ะสายเขมรโลด
ค่ะเป็นฉายาของเพิ่
เออ
แต่ว่าแต่ว่าต้องเอาต้องเอาอาจารย์วัดป่าสายเขมรแต่
นเลย ค่ะ
เอาแต่เขียนดูหนู
ว่าคัน
ค่ะ
เขียนมาเป็น
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เขมรมันแพร่กระจายหลายแล้วตอนนี้ต้องสังเกตเบิ่ง
เขียนใส่ผิดเขียน
เข <laughs> มรหลาย <laughs> เออ
ซื้อ
เออ
ซื้อ
ก็นั่นล่ะ
ซื้อว่าจังเสร็จสบ่ซื้อคำเมียนสบ่
แม่นเอาไปโลดบอกอันใดก็เอาโลด
ป่าซ้ายกับแมน
เออวัดป่าสายเขมรว่าจั่งโลด้
โอ้ยสาธุเด อถึงน้ำบาทน้ำเมืองเพิ่นเด้อเด้อ
อืม บ่ถูกจั่งใดคันบ่ถูกสิมาบ่นี่
ฮะ
คันบ่ถูกสิปล่อยให้บ่ <laughs> เปิดโอ้อันนี้ผู้เฒ่าย้านอ่านบ่ออกเพิ่นเลยเอาสระอาใส่พร้อม
อืม เออ
เออนั่นล่ะอ่านเอาเชิญจ้ะ
ธรรมดามันก็มีแหละล่ะแต่ว่าหั้นใส่
เออเอาเฮ็ดเอาแล้วก็เอาไปสรุปเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี แอดมินเราเอาไปสรุปเบิ่งเอาเออเอออาจารย์ตุงติงเอาไปสรุปเบิ่งทองใสพารวยเอาไปสรุปเบิ่งเก้าแปดพารวยเห็นกันเมื่อคืนนี่นะ
อืม
อืม
เขียนเอา